ตั้งแต่
เริ่มแรกเลยนี่คืออยู่ในมอขอเลยประมาณสิบปีนี่แหละครับ
ยี่สิบหกปี เออสิบปีเริ่มแรก
ลูกน้องครบ รถพร้อมขับไปได้สะดวก
ในมหาลัย
ครับ
ที่มีเวลามาเก็บอยู่ข้างนอกในเขตเทศบาลนั่นปะ
ครับ
อ๋อในเขตเทศบาลได้บอกบอกจุดได้บอกว่านี่
ว่าขยะตกค้างอย่างนั้นทั้งสี่นะครับ
ครับครับ โอเค
คือปัญหาตอนกลางวันรถหลาย
อืม
อากาศก็ร้อนคือพนักงานก็บ่ไหว
ครับ เออก็เลยมาเปลี่ยนเป็นกลางคืน
ครับ มัน
สวัสดีครับ ก็ผมมาจากโรงเรียนกัลยาณวัฒน์นะครับ เนื่องจากโครงการสนาม พลังงาน Electric Playground เนี่ยสนาม เอ้ยเอาไหมสนามยังก่อนสวัสดีครับผมมาจากโรงเรียนกัลยาณวัฒน์ นนั่นก็คือโครงการ พลังงานเรียนรู้นวัตกรรมพลังงานไฟฟ้า Electric Playground ดี ศูนย์ เก้า กัลยาณวัฒน์ วันนี้ เราอยู่กับบุคคลท่านหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับขยะ ท่านชื่ออะไรครับ
ชื่อคุณพ่อสงบชัยลาครับ
คุณพ่อสงบชัยลานะครับ ท่านมีหน้าที่อะไรเกี่ยวกับการเก็บขยะครับผม
มีหน้าที่เป็นพนักงานขับรถครับผม
เป็นพนักงานขับรถท่านทำงานมาตั้งแต่ปีไหนครับนี่
ประมาณสักปีสามเจ็ด
ปีสามเจ็ดนะครับ
สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
อ่าตอนนี้ก็ย่างเข้าไปยี่สิบห้า ยี่สิบหกปี
ครับ
นะครับยี่สิบห้า ยี่สิบหกปีทีนี้ในช่วงแรกที่ท่านเข้ามาทำงานเริ่มแรกเนี่ย ท่านท่าน คือจุด หรือตำแหน่งที่ท่านไปไปเก็บเนี่ยคือบริเวณไหนครับ
ก็ดูเหมือนจะเป็นในมข
ในมขนะครับในมหาลัยขอนแก่นนะครับ
มหาลัยขอนแก่นนะครับผม
ในมหาลัยขอนแก่น
ครับ
ทีนี้ทำงานอยู่ตรงนั้นหรือจุดนั้นที่รับผิดชอบตรงนั้นอยู่ประมาณกี่ปีครับ
ประมาณสัก เก้าปีถึงสิบปีนี่ประมาณ
เก้าปีถึงสิบปีนะครับแล้ว
เต็มรถแหละ
เต็มรถ
คืนนั้นเราก็ไปเท
นะครับ
ไปเทที่บ้านคำบอน
ในเพที่บ้านคำบอนนะครับคือคือจุดจุดพักขยะหรือจุดเทขยะนี่สมัยนั้นอยู่ที่บ้านคำบอนถูกไหมครับตำบลโนนท่อนถูกไหม
ครับผม ครับ ตอนนั้น ครับ
โอเคครับ
ตอนนั้นสมัยนั้นยังไม่มีเตาเผา
ยังไม่มีเตาเผา
ไปเท เทแล้วก็มีรถแมคโคร
กบเหรอ
ครับ
เทเทแล้วก็ถกขุดกลบอย่างเดียวไหม
ใช่เขาเขาเขาขุดเป็นเป็นหลุมใหญ่แล้วก็
เป็นหลุมใหญ่แล้วเราก็
เทขยะลงก็เอาดินกลบ
เข้าไปเทแล้วก็เขาจะถมกลบ
ครับ
อ๋ออันนั้นคือสมัยนั้น
ครับ
เมื่อสามสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
เริ่มออก ทำงานก็สามทุ่ม
สามทุ่ม
ถึงหกโมงเช้า
ถึงหกโมงเช้า
ครับ คันหนึ่งสองเที่ยว
คันหนึ่งสองเที่ยวก็พอ
ครับ
อ๋อแล้วก็ไปเทไอ้โนนท่อนเนี่ยเหมือนกันเนี่ย
ครับ ครับ
ใช่ไหม
เที่ยวแรกก็ประมาณหกทุ่ม
หกทุ่มนี่ไปเท
ไปเท
สามทุ่มถึงหกทุ่มนี่คือเที่ยวเดียว
เที่ยวแรก
ใช้เวลาสามชั่วโมงในการเก็บ
ครับ เที่ยวแรก
เที่ยวแรกแล้วก็กลับมา
เอาเอาอีกครับ
กลับมาเที่ยวสอง
เอาโซนที่เหลือ
โซนที่เหลือ
ครับเก็บให้เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วก็กลับ
ครับอ๋อก็พัก
เสร็จ ครับ
ก็ถือว่าได้พักประมาณหกโมงเช้า
ครับ ทำอย่างเงี้ยไปทุกวันทุกวันทุกวันไม่มีหยุด
ไปทุกวัน ก็ไม่มีหยุด
รถขยะหยุดไม่ได้
ครับ
ถ้าหยุดก็ขยะล้นเมือง มันรถเยอะ
เอา
รถเยอะ
อ่าเอา
นักศึกษาก็เยอะ
อื
เออจราจร
ม
แมนครับ
ติดขัด อ่ามันร้อนอากาศอุณหภูมิ
มันร้อน แมน
ครับ
อ่าก็เลยเปลี่ยน
แมน
อืมโอเคครับ
อ่าเอาแบบภาษาบ้านๆเราขอนแก่นน้ำ
อืม
อ่า
เนาะ
เออโอเค
อ่า
ที่
ได้
ที่
นี่ลูกน้องก็บ่ไหวบัดนี้
สบาย
บางน้องมาไหวมันฮ้อน
อ่า
ว่าแดดมันร้อน
โอ้ยสะดวกขึ้นกว่าเดิม
เออร้อนร้อน
กันบ่ายมากสิอยากเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเด้
<laughs>
เออร้อนนะครับร้อน
เมื่อยมันเมื่อย
ครับผม
ปัญหาแบบว่าคนข้างนอกเอาขยะมาถิ่มข้างในเมือง
อืม
แปลว่ายังไง
แปลว่าสมมุติว่าเป็นแม่ค้าอยู่มันบ่ครับ
อ่า
ครับ
บ้านนอก
โอ้
บ่มีหม่องถิ่ม
บ่มีหยังทีม
เอาขยะมาถิ่มในเมืองที่มีถัง
ครับ
เอ้า
ใส่รถมา
แมน
บ้านนอกนี่มันบ่มีหม่องถิ่มหรือว่าจั่งใดผม
มันคือยังขยะเฮาจั่งซี้แม่นบ่
จัง
ครับ
จักสิไปถิ่มไสเอาไปถิ่มข้างนอกถังข้างนอกที่มีรถขยะแล่น
ครับอ๋อเขา
อ๋อ
เพราะว่าข้างในนี่รถขยะเขามาบ่ฮอดก็มีจั่งซี้นะ
ครับความหมายคือในชุมชนเขาไม่มีที่เก็บขยะเขาไม่มีรถเก็บขยะ
มัน แมน รถเขาบ่ฮอด
แต่ในเทศบาล
มันซอยน้อยจั่งซี้
ช่วยหน่อย
แมน
อืม
คือเขาต้องหิ้วออกมาข้างนอก
ครับ
มันเลยเกิดเป็นสะสมหลายเฮียนนี่ก็ถิ่มเฮียนนั่นก็ถิ่ม
มันเพิ่มขึ้น
แมน
มันเพิ่มขึ้นนั่นคือปัญหา
มาจากบ้านนอกสิไปตลาดตะลี่ก็เอาขยะเข้ามาในเมือง
เอาเอาขยะใส่รถมาด้วยมาเข้ามาเข้ามาในเมืองมามาตลาด
ครับ ครับ ครับเอามาทิ้ง
เอ่อมาทิ้งมาทิ้งในถังไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้ที่จุดผ่าน
อ่า ครับ เจ้านี่สองถุงอีกมาอีกสามถุงแปลมาเป็นกองใหญ่
นั่นคือปัญหา
แมน
อืมทีนี้ปัญหาขยะตั้งแต่ท่านทำงานมาตั้งแต่ปีสามเจ็ดจนถึงปีหกสามเนี่ยหกสี่เนี่ยท่านเห็นปัญหามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆไหมหรือว่าปัญหามันขยะน่ะขยะจำนวนขยะมันลดลงหรือเพิ่มขึ้นยังไง
ครับ ขยะนี่
ปัญหาตัวนี้มากไหมจำนวนเพิ่มจำนวนปริมาณ
ปริมาณขยะนี่ไปเพิ่มอยู่แต่ว่ารถขยะก็ช่วงหนึ่งมันก็มีแต่รถเก่ามันก็เอาบ่ไหว
เพิ่ม อืม อ่า
บัดนี้พอมีรถใหม่มาก็ดีขึ้นอยู่ครับ
ครับครับ
ครับ
ทีนี้ที่มันมีโรงงานขยะตอนไหนโรงงานไฟฟ้าขยะนะขยะไฟฟ้า
โรงงานไฟฟ้าขยะสิมีบางช่วงสองสามปีมานี่
อ๋อ เออเพิ่งเพิ่งสองสามปีมานี้เอง
อืมเพิ่งเพิ่งมี
แมน
อืม
ขึ้นเตาเผาเลยเทบึ้มลงกับเผา
อ่าอันนี้สะดวกแล้ว
เขาเดี๋ยวนะ
ใช่ครับ
สบายแล้ว
พอสิรู้บ่ครับว่าเขาใช้ระบบอิหยังข้างในเนี่ยแต่ถามถามคนที่อยู่ใกล้เนี่ย
พอรู้ว่าที่เราไปเทเรารู้เรื่องไหม
เพราะเขาใช้ระบบเขาใช้วิธีการ
ว่าเขาทำอะไร
ระบบไฟฟ้าไหมครับ
หืม
ไฟฟ้า
ก็เขามาทำไฟฟ้า
แมน
รู้จักอยู่แต่ว่าเขาใช้เขาใช้แบบ
ใช่ เขาเอาเราเนี่ยไปเอาขยะเราไปเผา
ทุกอย่าง
แมน
เพื่อ
คือเฮาเทขยะลงไปเขาเอานั่นแหละเป็นเชื้อเพลิง
เป็นเชื้อเพลิง
แมน
เป็นเชื้อเพลิงในการไปขับเคลื่อนให้เกิดพลังงานไฟฟ้า
ครับ แมนเผากัน
เขาเ
เป็นเชื้อ
อยู่ในหัน
ขามีการคัดแยกบ่เขามีการคัดแยกก่อนเนาะ
เป็นต้นพลังงาน
ใช่ป่ะมันมีเหล็ก
บ่มีเลยครับถ้าเทลงไปแล้วบ่มีคนที่ไปลงไปได้เลยมันเป็นอ่างใหญ่เลย
เทจวก อืม
คือเขาขับรถไปชั้นที่สามมันบ่
ครับ
อ่า
ขึ้นไปชั้นที่สามคือเขาเฮ็ดถังบักใหญ่ไว้นี่เทเทลง
ครับครับ ครับ
ทั้งเทศบาลทั้งอบต
ต่างๆของรอบนอกที่เขาเสียงพูดง่ายเขามามาใช้
รอบๆเมืองขอนแก่นนี่ไปหมด ไปหันหมด
ตำบลดอนหันนี่ก็ไปหันเบิด
บริการ
ดอนหันบ้านทางออมแอมเฮาเนี่ยบึงเนียมหมู่เนี่ยไปหมด
อ่าอ่า
น้ำพองก็มา
แล้ว
ครับครับ
ทีนี้เนี่ย
บ้านทม
บรรทมกับมา
นี่
ครับ
โรงพักขยะเนี่ยโรงโรงพักขยะตรงนี้
นี่นี่ตรงใกล้ๆนี่นนทันเนี่ย
ตรงนี้เขา
ตรงนี้เป็นจุดจุดพักขยะ
อ๋อ
ของของเทศบาลนครเนาะ
คือของรถน้อยๆซุ่มน้อยๆซุ่มตลาดที่มาเทนี่ล่อล่อขนใหญ่
ครับ
จ้า
ล่อขนใหญ่ใส่รถสิบล้อ
อืม ครับ
ถอยไปอีกเทีนึง
เออแต่ของลุงสงบนี่ ตั้งแต่ถ้ามาเนี่ยแปลว่าได้มาเจาะมาเทตรงนี้ปะ
ถ้ารถมีปัญหาก็ได้มาที่มามามาเทบางบางวันแต่ว่าส่วนมากขึ้นขึ้นบ้านคำบอนหมดเลยครับ
พูดง่ายว่าแกเทตรง
อ๋อ
อ่า
ครับ
ไม่ได้มาจุดพักขยะของของเทศบาลที่นนทัน
ครับพ่อขึ้นขยะ พ่อขึ้นขยะ เต็มรถ
ครับ
เต็มรถกลับไปเลยบ้านคำบอนเลยสิบเจ็ดกิโล
ครับ ครับ อ๋อของอันนี้คือของของลุงสงบ
จัก
แมนทุกขั้นทุก
ทำแบบนี้
จัก
ขั้นครับ
ทุกคัน
จักกิโลครับจักกิโลครับ
สิบเจ็ดกิโลขาไป
อ่าสาม
ขากลับไปสิบเจ็ดกิโลกับบวกกัน
ไปกลับสามสี่
สามสิบสี่
สามสี่โล
แมน
ไปกับสามสิบสี่กิโล
อ๋อ
สองเที่ยวเท่าไหร่บัด
ไปกลับ หกสิบแปด หกสิบแปดโล
แมนนั่นล่ะ
มื้อหนึ่งสองเที่ยวเนี่ย
มือหนึ่งสองเที่ยว
มือหนึ่งสองเที่ยว
แล้ว ตอนกลางคืนบางอย่างบ้านผมเนี่ยเขาไปเก็บตอนเช้า
แมน
ครับ
ตอนเช้าคือรถผ่ากลางวัน
คือรถภาคกลางวันแล้วถ้าตื่นเช้ามา
อ๋อ
ผ่ากลางวันที่เป็นรถขยะน้อย
แปลว่าเขาเริ่มทำงานแล้ว
เขาเขาเขาจะมีการสลับ
เป็นรถ
แมน
มันมาครับ ในสมาชิกหรือว่าที่ทำงานเนี่ยมีประมาณจักคนครับผม ที่ที่ ที่เฮ็ดตรงนี้
ทำหน้าที่นี่
เฉพาะ
ทำหน้าที่
ประมาณจำนวน
เฉพาะหน่วยรถขยะอยู่ประมาณแปดสิบ
แปดสิบใน
แปดสิบคน
ครับ
ขอนแก่นมาครับของเทศบาล
หมายถึงคนคนขับรวมคนเก็บ
คนแมนร่วมร่วมเหมือนแต่ว่าหน่วยปัดกวาดอีกต่างหากร่วมกันอีกแล้ว
ปัดกวาดบเกียว
ปัดกวาดนี่ถ้าร่วมกันหมดทั้งหน่วยรถนี่อยู่ว่างสองร้อย
อ่าในขอนแก่นใน
อ่า
ครับ
ขอนแก่นมาครับ
มันเมืองไง
อ่า
เขาก็กระจายกัน
อืม
ครับกระจาย
กระจายกระจาย
ถ้ารับงานแล้วก็ออกกระจายกันทั้งงานแล้ว
อันนี้คือเฉพาะในเขตเทศบาลนครไหม
ครับ
อ่า
เขต
อยากฝากอะไรให้กับคนที่ทำให้เกิดขยะความหมายคือชุมชน อยากให้จังไหนในในฐานะที่เขาเป็นคนไปเก็บ
เออแล้วก็อยู่ตรงนี้มา
อ่าอยาก เอออยู่ตรงนี้มาเนี่ยอยากอยากให้มีอยากให้อยากให้เขา
มานาน
ช่วยเหลือยังไงอยากให้เขา ทำตัวยังไงหรืออะไรที่ให้มันเกิดประโยชน์ต่อต่อต่อ
ก็
ขอนแก่นต่อประเทศเนี่ย
แม่นก็อยากให้แยก
อยาก
อยู่
อ่
ให้แยก
นั่นล่ะ
า
เออ
ความหมายก็อยากให้แยกอยู่ขยะแห้งขยะเปียก
เออเออ
แล้วก็ขยะสารพิษนี่ก็ต่างหาก
ครับอยากให้แยก
แม่น อยากให้ดีก็คือรีไซเคิลออกแน่มันจังสิลดขยะลง
ครับ ครับ
แล้วซุมรีไซเคิลก็สิไปขายเป็นเงินได้ก็ได้
ครับ
พ่อสิได้ซอย
อ่
ก็ก็
ครอบครัว
า
แปลว่าอยากให้แยก
คือคือ
แม่นแยก
อันไหนที่มันรีไซเคิลได้
แม่น ครับ
อันไหนที่มันนำกลับไปใส่ได้
ใส่ได้
ก็อยากให้เอาไปแยก
ครับ
อยากเอาไปให้กลับไปใส่แน่
ครับ
อย่าเอามาทิมเบิดหลาย
ครับ
แม่นบ่เนี่ย
ส่วนขยะติดเชื้อขยะเข็มเนี่ย
เออเออ
อย่าร่วมไปกับขยะทั่วไป
ครับ
เพราะว่าอันตรายกับคนเจ็บ
ครับเอออันนี้ก็อยากฝากอยาก
อ๋อเบื้องต้นเลย
ครับ
ฝาก
เบื้องต้นเลยที่เจอ
ปลายเข็มจีดีอยู่นี่เห็นบ่
เออเข็มกี่ดี
ผู้สิไปจับถุงนี่มันก็บ่เห็นเนาะ
อันนี้คือที่โรงพยาบาล
เคยเคยเจอเลยเคย
แม่นเคย
หรือเปล่า
เจอไหม
เคยเจอ
เคยเจอ
ว้ายมือเลียดซะออก
เกี่ยวเกี่ยวกับโรงพยาบาลมาเนี่ยว่าแบบนี้คือมีเข็มเนี่ย
มันมันบ่อยู่ใกล้โรงพยาบาลแต่ว่าคนทิ้งเนี่ยเอาเข็มใส่ไปนำ
คนที่
อ๋
นะ
เข็มนี่คือเข็มเย็บผ้าหรือเข็ม
อ
บ่เข็มฉีดยาเฮานี่ล่ะ
หยังนี่ เข็มฉีดยามันก็ไปฉีดอยู่
จักเอาไป
โอ้
บ้านคน
ฉีดเอียงมาเนาะ
ยอย่างแรกมันมีเชื้อโรคอยู่แล้วเข็ม
นั่นล่ะ
อืม
ฉีดยาเนี่ย
มันอันตราย
เข็มฉีดยาคือไปฉีดอยู่บ้านคนมาเนี่ย
คือถ้าคนไม่มาสัมผัสไม่ได้เก็บก็จะ
อ่า
ครับ
ไม่รู้
คือคนเก็บขยะนี่อันตรายแก้วแตกแก้วแตกหนึ่ง
เนี่ย อันตรายครับ แก้วแตกก็ให้เก็บให้มิดชิดหน่อยให้เก็บดีๆก่อนก่อนที่จะ
ครับ ก็ใส่กล่องก็ได้กล่องห่อให้ดี
ใช่ห่อให้ดีก่อนก่อนจะเอาไปลงถังแม่นปะครับโอเค
ครับ
โอ้น่าน่าน่า
เพื่อ ลดลดปริมาณขยะคือเฮาแยก
อันนี้คือ
ของที่ใส่ได้เฮาก็เก็บออก
ครับ
ไป เอาไปขาย
ทีนี้คุณลุงรู้ว่าว่าขยะ ที่หลายที่สุด ในในบรรดาขยะนี่คือขยะส่วนไหน
สินค้าไอ้พวกเกษตรพวกผลไม้เปียกผลไม้ซุ่มนี่แล้ว
เออเออเออพูดง่ายว่าขยะอินทรีย์ป่ะ
เออเป็นร้านอาหาร ครับครับครับ
ขยะอินทรีย์คือขยะจากครัวเรือนนี่คือ
ครับ ครับ
ขยะพวกไอ้ยังก็เศษอาหารป่ะ
แมน
เศษอาหาร เศษอาหารพวกนี้หลายป่ะครับ
นั่นละ แมนหลาย
อืมหลาย
คือตลาดสมมติว่าตลาดบางน้ำพุก็มีรถของบางน้ำพุ
ครับ
ตลาดรถไฟก็คือของรถไฟอย่างนี้นะครับ
ครับ
เพิ่นก็ลดปริมาณให้ซุ่มเก็บน้ำอยู่คนมาทิ้งเองสินะ
อ๋อเอามาทิมเอง
ทิ้งแต่เรารถผมเลย
ครับ
สร้างน้ำหนักอะไรจังทิ้งเนี่ย
อันนั้นคือรถแต่ละตลาด
ครับ
ก็มีช่วยเทศบาลด้วยใช่ไหมนี่ที่พูดแบบนี้
ครับครับครับ ครับ
อืม
ก็เป็นซอยแห้งเทศบาลเนาะ
ครับผม โอ้มีมีซอยแห้งเข้านำ
ทีนี้
ครับ
ผมผมผมจะถามอ่ะ คือแต่ละมือเข้าไปเก็บเนี่ย มันยังมีแบบ ความแตกต่างของขยะหรือว่าแต่ละวันที่ไปเก็บซ้ำกันเบิดหรือ
ซ้ำกันหมดคือร่วมกันมามันมันมันแบบว่า
มันปนกันมา
ไม่ได้ว่าขยะเนี่ยมีมีมือหน่อยบ่มีมือหน่อยแบบ
ของ
มีมือหน่อยมีมือหลาย
มือไปแบบ
บ่
บ่มีนี่มีบ่
เต็มถังทุกวัน ล้นถังน้ำขางถังก็มี
โอ้โห
อืม
บัดนี้ตัววันหาอีกหนึ่งคือคนเจ็บของเก่า
ครับ
อ๋อไปลื้อ
ครับไปหาของอ่าน
ไปซะ
ไปลื้อ
สีก
ไปลื้อแล้วบ่
แมน
ไปไปซะ
เก็บไว้
บัดนี้คนที่สามมาอีกบัดนี้
บ้านเฮาเอิ้นไปซะ อืม ไปซะอีก
เออแม่นหมาน้อย
มันก็เลยมันก็เลย
เอา
คาบสะไปอีก
เขาเรียกว่ามันเก็บยากคนคนไปเก็บจริงๆเนี่ยของเทศบาลเนี่ย
ครับ
พนักงานเทศบาลเลยยาก
ไม่ยาก
เพราะว่ามีคนเก็บขยะไปไปไปคุ้ยเขี่ยก่อน
ครับ
เออคุยเคลียร์ก่อน
เขา
หา
สะออก
เขาเขา
หา
สะ
หาขยะรีไซเคิล
เอาต้องไปขอบไปขอบคุณเขาเด้เขาพยายามมาบอกให้เรา
เออ อ๋อให้เฮาอยู่แต่ว่า
ก็ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าให้เขาให้เก็บขึ้นแน่
ลำบากกับการเจ็บอีกแล้วบัดนี้สะขึ้นล้มมาแห่งไปอีกแล้วบัดนี้สะไปอีกแล้ว
เออก็ก็แปลว่าฝากคนคนเหล่านี้ ครับทั้งยากล่มพัดปลิวไปทั่วทีป
อืม
โอเคครับโอ้
แต่พวกขวดน้ำพวกหยังเนี่ยเอาแยกออกเป็นถุงต่างหาก
ก็ดี
แม่นพนักงานกับเขาก็เขา
ดีไหม
เขา
อยากได้เขาก็เจ็บ
ครับ
เขาเก็บแต่ว่าถ้าเราแยกสมมติว่าเขาสิทิ้งอยู่แล้วเป็นว่าเขาอยู่บ้านเขาเนี่ย
แม่น
เขาแยกไว้ให้เขาเนี่ย
คือเขาบ่มีถังแต่ว่าเขามีสามถุงสี่ถุงสิ
อืม อืม
เขาลองแยกให้
ให้ไว้ก่อน
มันมันสิดีปะ
ดี
ดีไหม
มันสิเหลือขยะหน่อยลงสิ
ครับครับ
อย่างเช่น
จากถุงใหญ่ๆสิ
อืม
อ๋ออย่างเช่นว่าอย่างเช่นเอาง่ายๆเนี่ยเอา อย่างเช่นเศษอาหารเนี่ยให้ถุงดำนี่ถุงหนึ่ง
ครับ
แม่น
ครับ
ยิ่งแปะไว้ว่าเป็นเอ่อขยะอินทรีย์สมมติเนาะ
เออเออ
แปะไว้ว่าอันนี้เป็นขวด
เสร็จอ่า
ถ้าถ้าถ้าทุกครัวเรือนทำแบบนี้ได้เนี่ยมันจะดีปะ
ครั้งครับ สุดยอด
ดีอยู่แต่ว่ามันบ่ได้
เฮ็ดบ่ได้
มันเห็นบ่ได้
ที่ผ่านมาคือไม่ทำใช่ไหมไม่ได้ทำ
เห็นบ่ได้ คนหลายส่วนหลายต่างคนต่างถิ่มต่างคนต่างถิ่มจักแม่นหยังต่อหยัง
เอ่อ พูดง่ายๆว่า
คือ ต่างคนเขาไม่ได้เห็นความสำคัญตรงนี้
บ่บ่เห็นสำคัญเลย
เขาเขายศเขาเรียกว่าโยนภาระให้กับ พวกพวกท่าน
ขยะแยกมีแค่เป็นจุด จุดใดมีเจ้านายเขาสิแยกอยู่
อืม
ตรงนี้เศษอาหารนะ
เออ
เออ
แก้วขวดพลาสติกเขาสิเฮ็ดไว้เห็นบ่
เขาจะทำไว้ดี
แม่นขยะติดเชื้อ
ทำให้ดี แต่ส่วนใหญ่ในชุมชน
แม่นคันคันเบิ่งส่วนส่วนรวมบัดนี้
ส่วนร่วมชุมชน
จักมันหยังต่อหยัง
คนทั่วไป
แม่น
ครับจะบ่เฮ็ด
แม่นคือเป็นขยะทั่วไป
อืม
มัดปากถุงมา
อืม
ร่วมร่วมมาละเทิงขวดน้ำเทิงเศษอาหารอยู่น้ำกันหมด
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในถุงเดียวถุงดำ
แม่น เออซากไก่ซากแมวกันลงน้ำกันมัดที่หันมัด
อยู่ในหั่น เออความหมายของของลุง
เอาง่ายเอาง่าย
แม่น
เอาง่ายเขาเขาเอาง่ายตัวเองนั่นแหละ
คือเอาง่ายตัวเอง
แม่นขอให้ใส่ถุง
ทีนี้ ขอขอถ้าทำได้ขอให้แยกเนาะ
ครับ
ขอให้แยกออกมาให้เป็นเป็นส่วนๆว่าขยะส่วนนี้คือ
ครับ ถ้าแก้วแตกเขาก็ใส่ถุงอีกตั้งหากละเขียนระบุไว้ว่าแก้วแตก
ใส่ถุงอีกต่างหาก แก้วแตก
แม่น
แล้วก็แยกให้เห็นหน่อย
พวกพนักงานเก็บเขาเห็นเขาก็สิระวังเขาสิหยิบออก
เขาจะระวังซาวไม่ซาวถั่วทีบ
เขาสิบ่โจมสิ
อืม
ครับ
พวกลางคนหลูบใส่สิก็เลียดเต็มมือ
ตัวเลือดแตก
อ๋อ
นั่นก็คือน่าเห็นใจ
อ๋อครับ
นะครับก็สรุปแล้วคือฝาก ฝาก เจ้าของขยะเนาะใช้คำว่าเจ้าของขยะ
ครับ
เจ้าของทุกคน
เจ้าของขยะนี่มี
มีทุกคนที่เป็นเจ้าของ
อ่าอ่าเจ้าทุกคนที่เป็นเจ้าของขยะนี่
ครับ เออ ฝากบอกทุกครัวเรือนนั่นล่ะ
ก็ ครับทุกครัวเรือนนั่นแหละคือเจ้าของขยะ
ครับ อ่าร่วมมือกัน ต่างคนต่างซอยกัน
ครับ
เฮ็ดจังไดพนักงานเก็บขยะถึงสิเก็บของเฮาง่าย
ครับผม
ครับบ่ ครับก็อยากฝากว่า ขอให้ คนที่ทิ้งเนาะ
ครับ
ชาวบ้าน
ครับ
เออชาวบ้านทุกหลังคานั่นล่ะ
ครับ
พากันแยกขยะออกดีๆกันมันเหลือหน่อยที่สุดจั่งไปทิ้ง
ก็ครับ
สิ่งที่ใช้ ที่ใช้ได้ที่เป็นว่ารีไซเคิลไป
ครับ
เปลี่ยนเป็นเงินได้ก็เอาไปจั่งซี้นะมันสิลดลดลง
เอาไปเฮ็ดแหน่ เอาไปรถ
จากถุงใหญ่ๆมันสิเป็นถุงน้อยๆลดขยะก็สิเก็บได้หลายยาว
ครับ อันนั้นคืออยากฝาก
ครับอ่าอยากฝากไว้
ชุมชนครัวเรือนต่างๆ
ครับ
ให้ให้คำนึงตรงนี้หน่อย
ครับ
ครับ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรอรถเก็บขยะ
ครับครับ
อย่างเดียวไม่ใช่ทุกอย่างเอาให้รถขยะให้รถเทศบาลเก็บอย่างเดียว
ครับ
ให้ให้คุณเขาเรียกว่าลดปริมาณขยะก่อนก่อนทิ้ง
ครับ ครับผม
ด้วย ด้วยวิธีการอะไรต่างๆใช่ไหมครับนี่
ครับ ครับ
โอเคครับนั่นนั่นคือ
เนาะโดยเฉพาะเยาวชนรุ่นใหม่เนาะ
ครับโดย
มันก็สิบ่เป็นขยะล้นเมือง
บ่เป็นขยะล้นเมือง
ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เราก็รบกวน คุณลุงสงบ ชัยลามาเป็นเวลาพอสมควรนะครับสำหรับวันนี้ นะครับก็กราบขอบพระคุณคุณลุงสงบชัยลาเป็นอย่างมากนะครับที่ที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับการ พูดง่ายว่าการเก็บขยะการบริหารจัดการขยะ
โดยเฉพาะ
ในในในเทศบาลนครขอนแก่น
ระหว่าง เขาเรียกว่าเป็นน่าจะเป็นระหว่างทางเนาะ
ระหว่างทางถือถือว่าเป็นเป็นการการมันมีขยะต้นทางขยะต้นทางคือพวกครัวเรือนทำแล้วเราก็ ทางลุงสงบนี่ก็มีหน้าที่ในการ
ระหว่างทาง
ในการ
ขนส่งขนส่ง
ขนส่งเป็นถือว่าเป็นกลางทางแล้วก็ปลายทางก็คือกำจัด
กลางทางกลางทาง
นะครับสำหรับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณคุณลุงสงบชัยลาเป็นอย่างมากครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับครับ
ครับ
ก็กราบลาท่านผู้ชมที่ ชมอยู่นะครับสวัสดีครับ